ห้าจุดสองกิโลตะกร้าที่เจ็ดนะทุกคน ห้าจุดสองกิโลตะกร้าที่เจ็ด ซับหนาสิบมิลแล้ววงอยู่ที่ร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบนะ ตัวนี้นะครับ สามร้อยห้าสิบเราไม่ขายเราขายสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ตอนนี้เราเดินทางมาจะ สามชั่วโมงแล้วนะทุกคนนะเกือบสามชั่วโมงแล้วนะ คุณจิ๊กสวัสดีครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสินค้าตะกร้าเบอร์ไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะทุกคนนะ นะครับผม ตอนนี้คือตะกร้า ที่เจ็ด ห้าจุดสองกิโลซับหนาสิบมิลนะตอนนี้นะ โอ้ยจะอยู่ตะกร้าที่หนึ่งเลยทุกคน นี่เลย คุณน้องเติ้ลคุณยังอยู่ไหม นะครับ ตัวนี้เลย นะครับตะกร้าที่หนึ่งเลยตัวนี้ เห็นไหมมันเหมือนจะหล่นอยู่ตลอดเวลาแต่มันไม่หล่นนะมันจะตรงพุงหมาน้อยนี่พอดีเลย นะครับเล่นสนุกบังคับง่าย ตัวนี้เลย สี่จุดห้า กิโล ซับหนาสิบมิล มันแตกต่างกับ สามจุดห้า ยังไงนะเห็นไหม มันแตกต่างที่รอบวงเห็นไหมครับ สามจุดห้า กิโล สี่จุดห้า กิโลซับเท่ากันเลยซับสิบมิล นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากสินค้าตะกร้าเบอร์ไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะทุกคนนะ คุณน้องเติ้ล ขอบคุณมากครับคุณสาวไทยบ้านว้าว ถ้าทางจะสวยน่าดูเลยคุณสาวไทยบ้าน คุณอ่องออยสวัสดีครับ คุณสุพัฒน์สวัสดีจ้าคุณแคทสวัสดีจ้าคุณพรนิพานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินค้าตะกร้าเบอร์ไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ นะ